ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย เปิดเวที ชวนแพทย์ร่วมให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับโควิด-19 พร้อมแนะนำประชาชน วัคซีนโควิด-19 ยังมีความจำเป็น โดยเฉพาะสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพราะจะช่วยสามารถลดความรุนแรง และลดอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย และสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกันเปิดเวทีเสวนาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 ถกประเด็นผลกระทบของโรค และความจำเป็นในการดูแลป้องกันสำหรับประชากรกลุ่มเสี่ยง โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 และภาระโรคในประชากรกลุ่มเสี่ยง ซึ่งยังคงมีอัตราสูง โดยตั้งแต่ต้นปี 2567 จนถึงปัจจุบัน มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วมากกว่า 700,000 ราย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ซึ่งข้อมูลปัจจุบัน ประสิทธิภาพของวัคซีนเข็มกระตุ้นจะอยู่ที่ประมาณ60-70%ในการป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิต
การติดซ้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นได้ตลอดเวลาเพราะว่าเชื้อโควิดมันมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆรู้สึกทุก 2-3 เดือนเนี่ยก็จะมีการกลายพันธุ์และทุกครั้งที่การกลายพันธุ์เนี่ยวัคซีนเชื้อโควิดเนี่ยมันจะมีการต่อได้ง่ายขึ้น 3-5 เท่าจากตัวเดิมทุกครั้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันการ ฤทธิ์ที่ทำให้เกิดอาการรุนแรงเนี่ยก็จะลดลงนะครับในประชากรทั่วไปนะครับมันก็เลยทำที่มีข่าวว่าโควิดก็เหมือนมีอาการเหมือนไข้หวัดทั่วไปนะครับในคนทั่วไปนะครับแต่ในคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยตัวที่เราคิดว่าทั่วไปในคนปกติมันก็จะไม่ทั่วไปนะครับก็จะทำให้เกิดการรุนแรงแล้วก็ทำให้เกิด โรคที่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตได้